เมื่อเช้านะครับศาลชั้นต้นเนี่ยมีการตัดสินคดีของคุณไอซ์รักชนกนะครับเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนอะโดยให้จำคุกเนี่ยหกปีโดยไม่รอลงอาญา ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยศาลก็มีการให้ประกันในระหว่างที่มีการอุทธรณ์คดีนะครับ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยคุณไอซ์ก็สามารถดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ปกตินะครับจนกว่าคดีจะถึงที่สิ้นสุดทั้งหมดสามศาลด้วยกัน ถ้าใครเนี่ยยังสงสัยว่า เอ่อการตัดสินเนี่ยทำไมตัดสินคดีเป็นในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยต้องไปอ่านนะครับข่าวแจกหรือ press release ของศาลที่ออกมา จะเห็น เรื่องราวชัดเจนมากเพราะว่าทางศาลเนี่ยก็ชี้แจงผ่าน ข่าวอันนั้นเลยมีทั้งหมดด้วยกันสี่หน้าเดี๋ยวผมอ่ะจะ แปะรูปต่อไปให้นะครับแล้วก็สามารถแคปไปดูได้ต่อเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลงรูปไปต่อสี่ สี่ สี่แผ่นเนาะ ก็ ความผิดจริงๆอ่ะอาจจะ ทนาย ของคุณนกคุณไอรัชนกของคุณไออ่ะอืม อาจจะต้องทนายนิดนึง เนาะจากที่อ่านนะเออก็สามารถอ่านต่อได้เลยนะเป็นรายละเอียดของคดีนะครับซึ่งไม่ต้องไปหาอ่านที่ไหนแล้วอ่านจากศาลนี่แหละเพราะว่าถ้าเราอยากรู้ว่าแนวทางการตัดสิน หรือการพิจารณาคดีของศาลเป็นยังไงก็อ่านจากข่าวของศาลเนี่ยแหละครับจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น